คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความอิ่มท้อง เป็นความคิดเห็นส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ วันนี้MameawJaนะคะ พามาชิมข้าวมันไก่ 3 สไตล์ค่ะ มาดูกันว่าแบบไหนจะเด็ดจะปังกันนะคะ แบบแรกเลยนะคะ คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ ราคาไก่สับนะคะ ไซส์ XS นะคะ อยู่ที่ 110 บาทค่ะ ข้าวมันถ้วยละ 30 บาทค่ะ ตัวข้าวมันนะคะเป็นเม็ดสวยเลยค่ะ ไม่แฉะ น้ำซุปนะคะ อันนี้เราซื้อต่างหากค่ะ เป็นซุปรากบัว รสชาติกลมกล่อมแบบธรรมชาติ ตัวน้ำจิ้มนะคะ จะมี 2 แบบมาให้นะคะ แบบหนึ่งก็คือเป็นขิงบด แล้วก็อีกอันนึงเป็นน้ำส้ม พริกน้ำส้มนะคะ เผ็ดไม่มากเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ทีเด็ดเลยนะคะ ก็คือตัวไก่สับ เนื้อจะเด้งนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ อร่อยถูกใจสุดๆ ตัวข้าวมันนะคะ ก็มีรสชาติค่อนข้างกลมกล่อมเลย อย่างที่บอกว่าตัวเม็ดข้าวนะคะ เรียงสวยแล้วก็ไม่แฉะ ไก่ชิ้นโตๆเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มลงไปอร่อยมากๆเลย สำหรับเรานะคะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ ความเด็ดเราให้ที่ตัวเนื้อไก่ นุ่มเด้งละมุนลิ้นเลยค่ะ ส่วนความปังนะคะ เราให้ที่ตัวข้าวมัน กลมกล่อม กินเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยค่ะ ข้าวมันไก่แบบที่2นะคะ ข้าวมันไก่ไหหลำค่ะ ไก่สับนะคะ จานละ 60 บาท ข้าวมัน 15 บาทค่ะ น้ำซุปฟรี ตัวข้าวมันนะคะ เม็ดเรียงสวย ไม่แฉะ แล้วก็มีรสชาติออกเค็มนำแต่ก็ไม่มาก
อืม ดีงาม
กลมกล่อมกำลังพอดีเลยค่ะ น้ำซุปที่ให้มานะคะ ก็มีกลิ่นหอมของสาหร่าย เป็นรสธรรมชาติอร่อยเลยค่ะ อันนี้เด็ดสุดเลยค่ะ น้ำจิ้ม รสชาติเข้มข้นแซ่บ กลิ่นขิงหอมๆนะคะ
อืม
อร่อยถูกใจเลย
ก็ดีงาม
ตัวเนื้อไก่สับนะคะ สับมาให้ชิ้นโตๆ สำหรับเรานะคะ เนื้อจะออกแน่นแล้วก็แห้งไปนิดค่ะ แต่ว่าตัวหนังไก่นะคะ หนึบอร่อยเลย ตักเนื้อไก่นะคะ วางลงบนข้าวแล้วก็ราดน้ำจิ้มเยอะๆ อร่อยเต็มคำเลยค่ะ สำหรับเรานะคะ ข้าวมันไก่ไหหลำ ความเด็ดเราให้ที่ตัวน้ำจิ้มแซ่บถูกปากหอมกลิ่นขิงเลยค่ะ ส่วนความปังนะคะ เราให้ที่หนังไก่ค่ะ ไม่มีมันหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ ข้าวมันไก่แบบที่ 3 นะคะ ข้าวมันไก่ตอน ไก่สับจานละ 90 บาทค่ะ ข้าวมัน 12 บาท น้ำซุปฟรี ตัวข้าวมันนะคะ เม็ดเรียงตัวสวยไม่แฉะ รสกลมกล่อมเลยค่ะ ส่วนตัวน้ำซุปที่ให้มานะคะ ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีปลายปีกไก่ใส่มาให้ด้วยนะคะ รสธรรมชาติ ส่วนตัวน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเผ็ดหอมกลิ่นขิง แล้วก็ออกหวานนำนิดๆค่ะ อร่อยเลยค่ะ ไก่สับนะคะ ก็ชิ้นโตๆ พอดีคำ เนื้อเด้งไม่แห้ง หนังไก่ไม่แห้งมากนะคะ แต่ก็ไม่ติดมัน ไก่ชิ้นโตๆนะคะ ราดน้ำจิ้มเยอะๆ อร่อยเต็มคำอีกแล้วค่ะ สำหรับเรานะคะ ข้าวมันไก่ตอนนะคะทั้งความเด็ดแล้วก็ความปังเราให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ตัวไก่นะคะนุ่มกำลังดีไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็หนังไก่นะคะก็กินได้ไม่ติดมัน แต่ก็ไม่ถึงกับเด้ง ข้าวมันนะคะกลมกล่อมมากๆ เราสามารถกินข้าวมันเปล่าๆยังได้เลยค่ะ ตัวน้ำซุปนะคะก็รสกลมกล่อมรสธรรมชาติ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็รสเด็ดแซ่บมีกลิ่นขิงอ่อนๆหอมๆโดยภาพรวมนะคะ เราก็เลยมองว่าตัวข้าวมันไก่ตอนนะคะ ทั้งเด็ดทั้งปังทุกอย่างเลยค่ะ สรุปว่าเด็ดแล้วก็ปังทุกสไตล์เลยจ้า อย่างที่เราบอกไว้ต้นคลิปนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ ความชอบแล้วก็รสชาตินะคะ ถูกปากของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน และที่สำคัญนะคะ แต่ละร้านอาจจะมีเอกลักษณ์หรือว่าความแตกต่างนอกเหนือไปจากนี้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวถ้าให้เลือกจริงๆ จากแค่ที่ไปลองมานะคะ ก็อาจจะเป็นข้าวมันไก่ตอนค่ะ เพราะว่าทั้งข้าวมันไก่สับที่นุ่มไม่แห้งมากนัก แล้วก็หนังก็ไม่มัน น้ำจิ้มก็แซ่บค่ะ ราคาก็น่าคบหา อันนี้น่าจะโดนสุดสำหรับเราเลย เพื่อนท่านไหนได้ชิมสไตล์ไหนมาบ้างนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ